อุ้มเสียรีด 20 ล้าน จับพลตรีเป็นหัวโจกแก๊ง ร่วมพันตำรวจโทกับลูกน้องอีก 8 คน หิ้วนักธุรกิจเจ้าของสายการบิน เหยื่อร้องบิ๊กป้อมช่วยทลาย บุกจับแก๊งพลตรี พันตำรวจโท อุ้มเรียกค่าไถ่นักธุรกิจท่องเที่ยว และสายการบินชาวไทย เชื้อสายจีน 20 ล้านบาท กล่าวหาเหยื่อมีบัตรประชาชนปลอม แต่ต่อรองเหลือ 2 ล้านบาทจึงถูกปล่อยตัวมา หลังรอดชีวิตเข้าร้องเรียนบิ๊กป้อม รองนายก ไฟเขียวตำรวจ 191 ท่องเที่ยว และนครบาล รวบรวมหลักฐานอนุมัติหมายจับยกแก๊ง 10 คน รวบแล้ว 8 คน เหลืออีก 2 คนอยู่ระหว่างตามจับกุม 191 รวบแก๊งนายพล อุ้มนักธุรกิจชาวจีนเรียกค่าไถ่รายนี้ เปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2560 พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ผบก.สปภ.พร้อมด้วยพันตำรวจเอกนิติธร จินตการ รองผบก.สปภ.พันตำรวจเอกชยานนท์ อาจทอง รองผบก.ทท.พันตำรวจเอกจักรเพชร เพชรพลอยนิน ผู้กำกับสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 พันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีป ผู้กำกับสน.ห้วยขวาง พันตำรวจโทอาริศคูประสิทธิ์รัตน์ รองผู้กำกับสายตรวจบก.สปภ.และกำลังตำรวจ 191 ตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกันจับกุมแก๊งอุ้มเรียกค่าไถ่นายสุรชัยแซ่ย่าง เจ้าของบริษัทนิวจีนแอร์เวย์และบริษัทคันต้ากรุ๊ปไทยแลนด์จำกัด เป็นเงิน 20 ล้านบาท แต่ญาติขอต่อรองเหลือ 2 ล้านบาท โอนเงินไปให้แก๊งคนร้ายแล้ว นายสุรชัยจึงถูกปล่อยตัวมา หลังรวบรวมหลักฐานพยานพนักงานสอบสวนสน.โคครามขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งหมด 10 คน จับกุมแล้ว 8 คน ประกอบด้วยพลตรีจรูญ อำภา สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย พันตำรวจโทณัฐกฤษ ยุทธยา พนักงานสอบสวนกก.5 บก.ปอส.นายสวเดชศักดิ์กิตตินันท์ นายอภิวัฒน์ศรีนพรหม นายเทพพิทักษ์รัตนี นายทรงวุฒิเที่ยงธรรม นายโอภาสศรียา นายอุทิศก่อแก้ว นายธิติกรชื่นอุยา และนายโกเต็กชวนชาวสิงคโปร์ แจ้งข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์และบุกรุก ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2560 เวลาประมาณเที่ยง กลุ่มชายฉกรรจ์แต่งชุดลายพรางทหาร 4 คน และแต่งนอกเครื่องแบบอีก 5 คนรวม 9 คน บุกเข้าไปหานายสุรชัยแซ่ย่างที่บริษัทคันต้ากรุ๊ปไทยแลนด์จำกัด เลขที่ 68 ซอยนวลจันทร์ 34 แขวงนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กทม พันตำรวจโทณัฐกฤษอ้างว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสังกัด 191 และกองปราบปรามขอตรวจค้นบริษัทเกี่ยวกับความมั่นคงโดยไม่มีหมาย จากนั้นกลุ่มคนร้ายแสดงเอกสารทะเบียนราษฎรและบัตรประชาชนของนายสุรชัย กล่าวหาว่าทำเอกสารทะเบียนราษฎรและบัตรประชาชนปลอม จากนั้นนายสุรชัยไปพบผู้บังคับบัญชาที่กอรมนดอนเมืองขึ้นรถยนต์เล็กซัสทะเบียนวช 1100 กรุงเทพมหานคร ขณะนั่งรถไปมีนายโกเต็กชวนชาวสิงคโปร์เป็นคนขับรถและล่ามภาษาจีนไปในตัว มีชายใส่เครื่องแบบทหารนั่งประกบ แต่ก่อนที่จะออกมาจากบริษัทผู้เสียหายกลัวไม่ปลอดภัยจึงแจ้งให้นายจิรวัฒน์ ลลิตธนาสิริ พนักงานในบริษัทขับรถตามไปด้วย จากนั้นกลุ่มคนร้ายพานายสุรชัยไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง พบพลตรีจรูญพูดว่านายสุรชัยมาจากไหนได้บัตรประชาชนมาได้ยังไง ข่มขู่ว่าทำผิดกฎหมายกล่อมให้เคลียร์ให้จบ นายโกเต็กชวนสื่อสารเป็นภาษาจีนกับนายสุรชัยว่า เจ้านายต้องการค่าคุ้มครอง 20 ล้านบาท พันตำรวจโทณัฐกฤษเสริมว่าจะจ่ายไปซะจะได้จบ แต่นายสุรชัยพยายามต่อรองจนเหลือ 2 ล้านบาท สั่งให้นายจิรวัฒน์ขับรถกลับไปเอาเงิน ไปให้นายโอภาสศรียา หนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่ปั๊มน้ำมันปตท.ถนนวิภาวดีรังสิต 1 ล้านบาท จึงยอมปล่อยตัวนายสุรชัยออกมา ต่อมาเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมผู้เสียหาย ได้ให้นายจิรวัฒน์ไปโอนเงินให้คนร้ายอีก 1 ล้านบาท เข้าบัญชีธนาคารชื่อนายโอภาสศรียา หลังจากนั้นนายสุรชัยตัดสินใจเข้าพบพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์เพื่อขอความช่วยเหลือ จึงสั่งการให้ชุดสืบสวนหาข้อมูลทางลับ เนื่องจากกลุ่มผู้กระทำผิดเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง จนได้ข้อมูลว่ากระทำผิดจริง จึงให้ผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์พนักงานสอบสวนสน.โคกคราม ท้องที่สน.เกิดเหตุ จนรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับต่อศาลอาญา อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 10 คน ขณะนี้ จับกุมได้แล้ว 8 คน เหลือผู้ต้องหาอีก 2 คน คือนายอุทิศก่อแก้ว นายธิติกรชื่นอุราที่ยังหลบหนีอยู่ระหว่างการจับกุม พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ผบก.สปภ.เผยว่าตำรวจ 191 และตำรวจท่องเที่ยวจับกุมแก๊งเรียกค่าไถ่ที่เข้าไปควบคุมตัวเจ้าของบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่ง และเป็นเจ้าของสายการบินน้องใหม่ เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา อ้างว่าควบคุมตัวคดีความมั่นคงก่อนนำตัวไปต่อรองกับนายทหารยศพลตรี เรียก 20 ล้านบาท ขณะที่ญาติผู้เสียหายบอกว่าจ่ายเงินให้แก๊งเรียกค่าไถ่ 2 งวด งวดละ 1 ล้านบาท งวดแรกจ่ายหลังจากตกลงแล้ว และอีก 1 สัปดาห์ต่อมาโอนเงินเข้าบัญชีให้แก๊งเรียกค่าไถ่อีก จากนั้นรวบรวมเอกสารเข้าร้องทุกข์กับพล เอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เป็นที่มาของการจับกุมครั้งนี้